สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คุณแม่โทรหา งานนี้ return ไหม เผยคำพูดแม่แตงโม โทรหาทนายเดชา ตอบชัด หวนคืนดีกันไหม จากกรณีทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ออกมาไลฟ์เฟซบุ๊กว่า แฮชแท็ก คดีแตงโม ผมได้รับแจ้งจากคุณแม่แตงโมว่า คุณแม่แตงโม มีทนายความแล้ว ไม่ใช่ทนายเดชา และไม่เอาอัจฉริยะเป็นที่ปรึกษาอีกต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบ จุกกรู จุกกรู ล่าสุดเพจเฟซบุ๊กสรยุทธ์ สุทัศนจินดากรรมกรข่าว ได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่า เมื่อคืนนี้นางพนิดาศิรายุทธโยธิน แม่ของแตงโม ได้โทรศัพท์มาหาทนายเดชา มีการคุยกันนานกว่าครึ่งชั่วโมง และบอกว่าคิดถึงตน โทรมาในฐานะเป็นเพื่อนเก่ากัน และได้เล่าถึงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น ตอนที่ไปอยู่กับทีมของสสมงคลกิจ และนายอัจฉริยะ ทั้งนี้ทนายเดชายังได้เผยคำพูดของคุณแม่ กล่าวถึงนายอัจฉริยะว่า แม่เพิ่งรู้ความจริงว่านายอัจฉริยะไม่ใช่ทนายความ ส่วนที่ขัดใจที่สุดคือ นายอัจฉริยะไม่มีหลักฐานตามที่คุยโม้ไว้จริงว่า รู้ว่าใครเป็นคนฆ่า โดยแม่ขอดูเท่าไหร่ก็ไม่ยอมให้ดู สิ่งที่เอาให้ดูก็มีแต่อันเก่าๆที่เคยเห็นแล้ว นอกจากนี้นายอัจฉริยะยังชอบข่มขู่ด่าแม่ และยังไปฟ้องตรงต่อศาล โดยที่แม่ไม่ยินยอมด้วย ส่วนกับสสเต้คุณแม่ก็บอกว่าก็เป็นนักการเมืองไม่ใช่ทนายความ แต่มาให้คำปรึกษาทางกฎหมาย ซึ่งคุณแม่บอกด้วยว่าที่ผ่านมารู้สึกเสียค่าโง่ หลงทางหลงผิด ไม่น่าไปเชื่อนายอัจฉริยะและสสเต้ แต่หลังจากนี้ไม่เอาแล้ว โดยตอนนี้แม่ได้หาทนายความใหม่แล้ว คือทนายชนบทสุภศรี ซึ่งเป็นทนายความที่อาวุโสและมีประสบการณ์ โดยสาเหตุที่เลือกแม่บอกว่า เพราะเป็นทนายความจริง ที่ผ่านมาเจอแต่วิศวกรมาทำหน้าที่ทางกฎหมาย เป็นการหลงทางไป ส่วนกับตนเองนั้น หากแม่มาขอให้ช่วยเป็นทนายความให้อีกครั้ง ทนายเดชาบอกว่าตนก็ไม่เอาแล้ว ไม่มีความประสงค์ที่จะทำ ขอเป็นแค่เพื่อนกัน แค่คิดถึงกันก็พอ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ